เห็นไหมเห็นไหมดูเลือดผมดิ มามาเลย มาหลอกมาฆ่าหลอกมาฆ่า โอ้โอ้โอ้เอ้ยหนีทำไม อย่าหนีดิอย่าหนีเออเพื่อนเก็บ เก็บเก็บเก็บ ปึ๊บ ครับสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ เอ่อ Mobile Legends นะครับ พอดีผมเล่นลาปูนะครับ ลาปูลาปูครับ แล้วทีเนี้ยผมไม่ได้บันทึกไว้นะครับผมแต่ว่าผมจะ report ให้ดูนะครับ ก็ สิบแปด สิบแปดง่ายๆอ่ะเออ เด็กๆอ่ะเด็กๆเล่นอ่ะผมก็ยืนยืนอยู่ในป้อมนะ ไม่ได้ยืนอยู่ในป้อมผมก็ยืนอยู่หน้าป้อมแหละนะ คือผมก็ผมก็ต่อให้อ่ะ อืม อยากดูไหม อยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เข้าใจไหมเข้าใจไหม อ่ะเข้าใจไหม โอเค let's go ก็อันนี้นะ ที่ผมเล่น อืม อย่าลืมนะอย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ด้วยนะกดแชร์ด้วย เข้าใจไหม เท่ไหมเนี่ยไม่อะ หนีบกับนวลเนี่ย เท่ใช่ไหม คลิปนี้ก็ทำเพื่อความบันเทิงนะครับก็อย่าดราม่านะครับ เออแป๊บนึง อืม มาครับ เดี๋ยวผมจะไปเลนล่างนะ ที่แรกตัวนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะ พอดีผมไป ก็ไปเจอไปเจอตัวนี้นะ ผมสู้มันไม่ได้นะ เชื่อไหม แม่ง damage แม่งแรงมากไอ้ตัวเนี้ย ผมต้องถอยอะ ผมผมแพ้แพ้แพ้ตัวเนี้ย แล้วมันถึกด้วยอะ การตีแม่งแรงมาก เนี่ยดูดิ นี่ นี่ของยังไม่เท่าไหร่นะนี่ผมออกแค่รองเท้าแล้วเนี่ย เห็นไหม ตอนนี้ก็เพิ่งต้นเกมนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยมันมันตีไกลได้อะมันตีไกลแล้วแบบว่า มันสาย fighter กับ fighter แบบตีไกลอะ ดูดูดูเห็นไหม แรง ทุกคน พระเอกพระเอกของผมเลยเนี่ยที่แรกผมก็ชอบเล่นไออารูกานะ โอ้ยบนเยอะว่า บนเยอะครับทุกคน อืม รอก่อนรอก่อนมาอีกแล้วมาอีกแล้วเหยื่อมาอีกแล้ว เนี่ยรอก่อนใจเย็น ป๊าบ ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด เอาอีกทีเอาอีกที โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว เป็นไงเห็นปะเห็นเห็นเกาะเขาไหมเมื่อกี้ มันเพิ่มเกาะด้วยนะตัวเนี้ย อันนี้ผมก็ออกเซต เซตนักสู้นะ แต่เซตเซตอื่นผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอารูกาเนี่ย ผมเห็น หลายๆคลิปที่เขาทำนะครับเขาจะออก เออนักนักล่านะ แต่ก็เหมือนมันจะโหดอะ แต่ว่าตัวนี้เจออะกับอารูกานี่ก็สูสีนะ แต่มันก็อยู่ที่คนเล่นอีกแหละอยู่ที่จังหวะอีกนะ นี่ครับ นี่ อันตีเขานี่สุดยอดมากแรง เป็นไง ต้นเกมสามตัวทุกคน เดี๋ยวผมตีตรงนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปไปเลนบน อืม ตอนนี้เขาก็ฆ่าใครไม่รู้อะหนึ่งตัว หนึ่งตัวนี่ใครใครเป็นผู้โชคร้าย เห็นไหม ตีธรรมดา ของเพิ่งเริ่มอ่ะก็ตีสองร้อยอ่ะ ฟาดไปสองร้อยแล้ว damage สองร้อย มาแล้วมาแล้ว เข็ดไม่เป็นอ่ะตัวเนี้ย ไม่ได้บอทนะครับ อันนี้ผมเล่นแรงนะ ดูดูดูโอ้ย แรงจัด แรงจัดนะครับ ไปครับไปครับ อื สายฟ้านี่ก็แรงนะ ถ้าคนออกของ แบบโหดๆนะฮะ โอ้ยเยอะจัด เอ้ย ตัวอะไรเดี๋ยว อืม เดี๋ยวเรื่อยๆนะ มาครับ มาครับ ปล่อยไปก่อน อึ๊บ อืม หลบทัน มาเลย มาเลย ต่อให้ เอ้ย เออ อุ๊ย โอ้โห โดนเหวี่ยง <laughs> โดนเหวี่ยงเลย อ๋อ หลับ หลับไปเลย มาครับ มาครับ เออ มาต่อให้ก่อน เดี๋ยวต่อให้ก่อนนะ ไปไปไป เออ มามามา เห็นไหม เห็นไหม ดูเลือดผมดิ โอ้โห โคตรแรงอะครับ ถุย กูพูดผิด โคตรแรงอะ ไม่เจ็บ เท่ไหม เท่ไหมทุกคน นี่ไม่นะเนี่ย ไป ไป บน บนสอง ต่อให้เลย เฮ้ย ใจเย็น อืม ไอตัวนี้แหยงผมนะครับ มันเจอผมละ มันแหยงผม ตอนนี้ผมที่หนึ่งของเซิร์ฟอะเชื่อไหม เดี๋ยวผมตามล่ากัน อ๋อ นี่ไง นี่ไง เอาไปก่อน เอาไปก่อน โอ้ย แดงแป๊ด อืม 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 นี่อุตส่าห์ตีดักหน้าเลยนะ เนี่ย มา มา เอ้ย มาดิ จะหนีไปไหนวะ ตาย เอาหูเพื่อนเราตาย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเรารอตรงนี้ มาไหม จะมาไหม โอ้ย เขาเห็นนะ เขาเห็น มันเห็นก่อน เออ ตาย ไม่ตายอีก เอ้า เหวี่ยง เหวี่ยงมาหาเพื่อนก็ตายดิ อย่างนี้ตายดิครับ อือหือ เป็นไง เห็นก่อไหม ขี่ขาวๆอะ เมื่อกี้ เนี่ยมันพิเศษตรงเนี้ย อืมกลางว่ะ เดี๋ยวเราไปบนก่อน เลาะข้างไปก่อนเลาะข้างไปก่อน ตอนนี้ผมก็ได้ดาบใหญ่แล้วนะ ดาบใหญ่กับฝานนะ ไอเทมของผม มาต่อให้สองเหมือนเดิม รู้สึกว่าจะสามด้วยซ้ำ มาว่ะเฮ้ยสามว่ะ จะไหวไหมวะ เดี๋ยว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  อืม มามาเลย มาหลอกมาฆ่าหลอกมาฆ่า โอ้โอ้โอ้เฮ้ยหนีทำไม อย่าหนีดิอย่าหนีเออเพื่อนเก็บ เก็บเก็บเก็บ ปึ๊บอืม โหด เดี๋ยวตอนนี้โอ้กลางว่ะกลางโดนละ สบายสบายบน ไม่ต้องห่วง จ๊ะเอ๋ จะไปไหนจ๊ะคนสวยตั้ม เออ แยงดิไม่กล้ามาเลย มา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  เฮ้ยหลบทำไมล่ะจ๊ะ โอ้แบตจะหมดว่ะทุกคน อืม หลับไปเลย มามามา เดี๋ยวมันจะยืนรอไง ดูดูสายฟ้าหูแรง นี่ อืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตีป้อมตรงนี้ก่อน เพื่อไม่ไม่เป็นการเสียเปรียบไม่เป็นการเสียเปรียบหลบทัน หมุนหมุนหมุนเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงเดี๋ยวล้ม หมุนเยอะอย่าล้มนะ ผมเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมอือ อย่ายืนนานบอกแล้วอย่ายืนนาน อ่ามามาสายฟ้าโอ้ดูเลือดดูเลือดโอ้โหทุกคนดูดิ ยังแรง มาครับมาเลยครับ ยังไงยังไง ยังไงเหรอ มาต่อให้สองเนี่ยยังไม่กล้าเข้าเลยคิดดู เออ อืมอีกนิดเดียวนะถ้าไม่ติดเนิร์ด โอ้โดนเหวี่ยง เหวี่ยงเหรอเหวี่ยงเหรอ อ้าวชนะครับ ชนะแล้วครับผม อ๋อ มิจูรี่ อ่า วี ไอ พี ครับ สิบแปด ตัวนะ ทุกคน ผมไม่ตายด้วย ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือสามนะ อืม โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะ ฝากไว้ด้วย บาย